เห็นความสำคัญของการเตรียมตัวก่อนเดินทางและป้องกันการรอเก้อ ในสถานีชาร์จรถ EV หรือไม่ วันนี้เรามาดูกันว่า Google Maps มีการอัปเดตใหม่อย่างไรที่จะช่วยให้การเดินทางของคุณเป็นไปอย่างมั่นใจ และสะดวกสบายมากขึ้น การอัปเดตล่าสุดของ Google Maps มาพร้อมกับการเพิ่มเติมฟีเจอร์ใหม่ๆ ที่จะช่วยให้คุณได้รับข้อมูลที่เป็นประโยชน์ก่อนเดินทาง โดยใช้พลังของ AI ในการวิเคราะห์ข้อมูลเรียลไทม์และคาดการณ์สถานะหัวชาร์จ EV ที่ตามสถานีชาร์จล่วงหน้าคุณจะไม่ต้องรอเก้ออีกแล้ว เริ่มต้นด้วยการเพิ่มโมเดลปัญญาประดิษฐ์ Gemini ที่มีความสามารถในการวิเคราะห์ข้อมูล และสรุปข้อมูลสำคัญให้กับผู้ใช้งานโดยฟีเจอร์ใหม่ๆ ที่เรียกว่า Know before you go จะช่วยให้คุณได้รับข้อมูลเกร็ดน่ารู้ก่อนเดินทางเช่น ช่องทางการจองโต๊ะที่สะดวกรวดเร็วที่สุด หรือพิกัดจุดจอดรถที่ดีที่สุด และยังมีข้อมูลเพิ่มเติม เช่นเมนูลับที่ลูกค้าประจำแนะนำด้วย ฟีเจอร์นี้จะช่วยให้คุณได้รับข้อมูลที่เป็นประโยชน์ และเป็นการเตรียมตัวก่อนเดินทางอย่างมีประสิทธิภาพ คุณสามารถกดเข้าไปอ่านรายละเอียดเชิงลึก ในแต่ละหัวข้อได้และฟีเจอร์นี้ก็เปิดให้ใช้งานแล้วสำหรับผู้ใช้ Android และ iOS ในสหรัฐอเมริกา แต่นี่ก็ยังไม่ใช่ทั้งหมด Google Maps ยังมีฟีเจอร์ใหม่อีกหนึ่งฟีเจอร์ที่เป็นประโยชน์สำหรับผู้ใช้รถยนต์ไฟฟ้า EV คือความสามารถในการคาดการณ์สถานะจุดชาร์จรถยนต์ไฟฟ้า โดยเมื่อค้นหาคำว่า EV Chargers ระบบจะไม่เพียงแค่บอกตำแหน่งแต่จะใช้ AI ประมวลผลข้อมูลย้อนหลัง และสถานะเรียลไทม์เพื่อทำนายว่าจะเหลือหัวชาร์จ EV ว่างกี่จุดเมื่อขับไปถึงปลายทาง ฟีเจอร์นี้จะช่วยลดความกังวลในการรอหรือวนหาที่ชาร์จแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้า และจะเริ่มเปิดให้ใช้งานในสัปดาห์หน้าบน Android Auto และรถยนต์ที่มีระบบ Google Built-in Google Maps ยังปรับปรุงแท็บ Explore เพื่อตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ ที่ต้องการค้นหาสถานที่ท่องเที่ยว และร้านอาหารที่ยอดนิยม หรือจุดเช็คอินที่กำลังเป็นกระแสในบริเวณใกล้เคียงคุณสามารถเช็คสถานที่ยอดนิยม หรือจุดเช็คอินที่กำลังเป็นกระแสได้ทันทีแม้ว่าจะเป็นคาเฟ่เปิดใหม่ หรือแกลเลอรี่งานศิลปะที่ซ่อนตัวอยู่ในมุมตึก นอกจากนี้ Google ยังปรับปรุงระบบค้นหา ลายแทง หรือลิสต์สถานที่แนะนำโดยรวบรวมข้อมูลจากแหล่งท่องเที่ยวชั้นนำระดับโลกเช่น Viator Lonely Planet และ OpenTable รวมถึงรีวิวจากเหล่าอินฟลูเอนเซอร์ในท้องถิ่น ทำให้การค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยวเป็นไปอย่างง่ายดายและรวดเร็ว การอัปเดตส่วนนี้จะเริ่มทยอยปล่อยให้ผู้ใช้งานทั่วโลกได้ใช้กันภายในเดือนนี้ Google Maps ไม่ได้ลืมความสำคัญของความเป็นส่วนตัวในการเขียนรีวิวด้วย จึงมีการปรับปรุงระบบรีวิวให้มีการเลือกใช้ชื่อเล่นหรือนามแฝง Nickname ในการเขียนรีวิวได้ตามใจชอบ โดยไม่ต้องเปิดเผยชื่อจริง Google ยืนยันว่าระบบหลังบ้านยังคงตรวจสอบตัวตนผ่านบัญชี Google หลักเพื่อจำกัดสิทธิ์ให้หนึ่งคนสามารถรีวิวธุรกิจนั้นๆ ได้เพียงครั้งเดียว เพื่อป้องกันการปั่นรีวิว Review Bombing ที่อาจสร้างความเสียหายให้กับธุรกิจ การอัปเดตนี้เป็นส่วนหนึ่งของการเพิ่มความฉลาดของ Gemini เข้าสู่ Ecosystem ของ Google Maps ซึ่งก่อนหน้านี้ Google Maps ก็เคยเปิดให้ผู้ใช้สามารถสนทนากับ AI เพื่อสอบถามข้อมูลระหว่างเดินทางหรือสั่งการลงปฏิทินนัดหมายได้โดยตรง Google Maps กำลังเป็นเครื่องมือที่มีประโยชน์มากขึ้น ในการเดินทางและชีวิตประจำวันการเพิ่มเติมฟีเจอร์ใหม่ๆ จะช่วยให้คุณได้รับข้อมูลที่เป็นประโยชน์ และเป็นการเตรียมตัวก่อนเดินทางอย่างมีประสิทธิภาพ คุณจะไม่ต้องกลัวว่าจะตกค้างหรือรอเก้อในสถานีชาร์จรถ EV อีกต่อไป คุณคิดยังไงกับการอัปเดตของ Google Maps นี้ คิดว่าจะมีผลกระทบต่อการเดินทางของคุณอย่างไร มาถามตอบและแบ่งปันความคิดเห็นกันได้เลยที่นี่